สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการหา hostname นะครับ ด้วยโปรแกรม cmd นะครับ เพื่อเพิ่มเข้าเครื่องแม่ในโปรแกรม veyon นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้ลองเปิดโปรแกรม veyon นะครับ อันนี้เป็นตัว view นะครับ อันนี้นะครับ ห้องคอมหนึ่งของผมนะครับ จะเพิ่มเครื่องลูกเข้าไปนะครับ สมมติ แต่นี้จะทดลองหาให้ดูนะครับค้นหาครับ พิมพ์ว่า cmd นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ไปว่า hostname นะครับ กดนี่นะครับอ่ะ hostname H O S T N A M E นะครับ host นะครับ แล้วก็ name นะครับ กด enter นะครับปึ๊บ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็น hostname อันนี้ผมตั้งใหม่นะครับ ถ้าใครไม่ตั้งก็จะเป็น hostname ที่เป็นอัตโนมัตินะครับ เราก็เอาตัวเนี้ยนะครับ ไป add เข้าโปรแกรม veyon นะครับ วิธีการ add เข้านะครับ ก็ค้นหานะครับ ไปที่ veyon configuration นะครับ นะครับ ทีนี้มาที่สถานที่ห้องคอมแล้วนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ มันจะขึ้นคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ทำการ hostname ของเราเนี่ยวางไปเลยนะครับ ทั้งสองอันนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่เราครับ เช่นคอมหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็วาง hostname ของเราไปนะครับ เมื่อวาง hostname เสร็จนะครับ ก็มากด apply นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะนะครับสำหรับการ add เครื่องลูกนะครับ เข้าไปนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ